สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์จะมาคุยหลังเกมนะครับ U18 ทีมชาติไทยในการชนะมาเก๊านะครับรวมถึงครับพูดถึงทีมอื่นๆด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นไต้หวันนะครับที่ล่าสุดนะครับชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซตนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับไต้หวันรวมถึงทีมชาติญี่ปุ่นครับและทีมชาติจีนทีมชาติเกาหลีวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับว่าน้องๆ U18 ในแต่ละชาติเนี่ยสไตล์วิธีการเล่นเป็นแบบไหนและมีความน่ากลัวมากแค่ไหนนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ AVC U18 เนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าดุเดือดมากๆเลยนะครับในภูมิภาคเอเชียของเรานะครับแข่งที่บ้านเราเนาะเขาแข่งที่นครปฐมแล้วก็ทางด้านของราชบุรีนะครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราวันนี้สามารถเอาชนะทางด้านของมาเก๊าไปได้ 3-0 เซตนะครับสบายๆนะเพื่อนนะ 25-7 25-11 และ 25-13 นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับในการเล่นกับมาเก๊าในวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราก็มีการส่งน้องปายลงไปเล่นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแหมจังหวะจากโคนน้องปายเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับการไปเล่นการลงไปตีเนี่ยโอ๊คมองว่าดูมีแววดูมีอนาคตเลยทีเดียวนะครับในอนาคตเนี่ยเสริมความคล่องเสริมจังหวะการจ้ำเพิ่ม speed อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ๊คเชื่อว่ามีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ก็คือน้องปายสามารถตีเหนือบล็อกได้ครับเพื่อนๆแล้วจังหวะการเข้าทำจังหวะระบบวิธีการเล่นเนี่ยถือว่าน้องปายเข้าใจระบบได้ดีพอสมควรเลยนะโอ๊กมองว่าในอนาคตพัฒนาได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้หลายๆคนก็อยากเห็นฟอร์มของน้องปายก็เห็นกันไปแล้วนะครับส่วนคนอื่นๆครับอย่างน้องแคปหมูเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับมีความหนักนะครับจังหวะการรับบอลก็ดีโอ๊กว่าก็ไม่มีอะไรนะครับที่จะต้องติติงครับวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับน้องแคปหมูและคนอื่นๆนะอย่างน้องอาทิตยาครับอย่างน้องมือเซตอย่างกระหนกวันนะครับหลายๆคนก็ทำผลงานได้ดีวันนี้โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่มีเรื่องที่จะต้องติติงอะไรมากมายเลยครับชนะมาเก๊าไปได้แบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากๆเลยนะครับส่วนทีมอื่นๆครับที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองพอสมควรนะครับโอ๊กมองว่าเป็นทีมชาติไต้หวันครับที่ล่าสุดนะครับสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซตเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหคือสกอร์เนี่ย 25-21 25-12 และ 25-16 นะครับโอ้โหคือสไตล์การเล่นของไต้หวันเนี่ยเพื่อนๆมีความคล่องมีการเข้าทำที่รวดเร็วนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้สูงนะเพื่อนๆนะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับคือสูงที่สุดของพวกเขาเนี่ย177เซนติเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่168เซนติเมตรนะคือไม่ได้สูงเลยครับเพื่อนๆแต่ว่าการลงเล่นของไต้หวันวันนี้ครับมีความคล่องนะครับการโจมตีค่อนข้างที่จะรวดเร็วถ้าแอดจะให้มองนะความคล้ายของไต้หวันเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว 100% นะเพื่อนแต่ถ้าจะมองเรื่องความคล้ายเนี่ย คล้ายๆ U20 ทีมชาติไทยเหมือนกันนะในชุดที่ตอนเราเป็น U19 ครับคือมีความคล้ายกันมากแต่ก็ไม่ได้เหมือน 100% นะเพื่อนๆแต่โอ๊กมองว่า ไต้หวันชุดนี้แอบมีอนาคตเหมือนกันนะครับเพราะว่าเล่นกับเกาหลีใต้เนี่ยมีความคล่องมากจังหวะการลองบอลก็ทำได้ดีนะคือก็มีความคล้ายญี่ปุ่นเหมือนกันนะสำหรับไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้น อีกหนึ่งทีมครับที่เราจะประมาทไม่ได้เลยนั่นก็คือทีมชาติไต้หวันครับโอ้โหสามารถเอาชนะเกาหลีไปได้นะซึ่งแน่นอนครับทีมชาติเกาหลีนะครับทำผลงานได้ดีนะครับในการชนะออสเตรเลียมาวันนี้เจอไต้หวันเนี่ยต้องบอกว่าความสูงใหญ่ของพวกเขาเนี่ยเป็นประโยชน์ไหมก็เป็นประโยชน์แต่ว่าเจอความคล่องเจอความเหนียวของไต้หวันแหมต้องบอกเลยว่าไต้หวันทำได้ดีกว่าจริงๆครับวันนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวเลยแหละครับแอดคิดว่าตอนแรกไต้หวันเนี่ยจะ สู้เกาหลีไม่ได้นะโอคิดว่าเกาหลีเนี่ยจะนอนมานะครับแต่พอลงเล่นกันไปจริงๆแล้วเนี่ยแหมกลายเป็นไต้หวันชนะแล้วชนะ 3-0 นะเพื่อนๆสกอร์ 25-21 25-12 25-16 เนี่ยถือว่าเป็นสกอร์ที่โอ๊กมองว่าดูดีพอสมควรสำหรับไต้หวันเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าไต้หวันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะสำหรับชุดนี้นะครับแต่โอ๊กมองว่ามีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เราไปดูทีมชาติญี่ปุ่นกันบ้างครับก็เอาชนะทางด้านของอิหร่านไป 3-0 นะครับ 25-17 25-19 และ 25-17 นะครับก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นครับโอ้โหความคล่องความเหนียวจังหวะการตีระเบียบวินัยระบบวิธีการเล่นโอ้โหแน่นเหมือนเดิมทุกชุดครับถอดแบบกันมาทุกชุดและแทบจะทุกชนิดกีฬาเลยนะญี่ปุ่นในความเขี้ยวเนี่ยโอ้โหต้องยอมเลยครับว่าพวกเขาวางโครงสร้างระบบได้ดีจริงๆนะครับทีมชาติญี่ปุ่นก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานครับชนะอิหร่านไปได้แบบที่ก็ไม่ได้ยากลำบากนักนะครับมีจังหวะให้ได้สูสีกันบ้างนะครับเอาใจแฟนๆกันสักหน่อยแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นทีมชาติญี่ปุ่นครับที่เอาชนะไปได้แบบสบายๆแล้วก็ยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์มากที่สุดทีมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นเนาะส่วนทีมชาติจีนครับก็สามารถเอาชนะคาซัคสถานไปได้นะครับเพื่อนๆ 3-0 เซตนะครับ 25-9 25-7 และ 25-16 ครับโอ้โหแน่นอนครับสาวจีนมาด้วยความสูงใหญ่มาด้วยความหนักแน่นอยู่แล้วเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับทีมชาติจีนนะครับก็ยังคงสไตล์เดิมเพื่อนๆในเรื่องของความสูงใหญ่นะครับจังหวะวิธีการเล่นก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมถามว่าจีนคล่องไหมนะครับเท่าที่โอ๊กดูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ารวดเร็วมากนักแต่ก็ไม่ได้ช้าแหละเพื่อนๆตามสไตล์ของทีมชาติจีนนะเอาเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจีนครับจะไปถึงแชมป์หรือไม่นะแต่บอกไว้ก่อนว่าก็คงจะไม่ยอมกันง่ายๆเหมือนกันนะ <laughs> กับทีมชาติไทยเราก็พร้อมที่จะแย่งแชมป์เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับการวิเคราะห์นะในแต่ละทีมนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในวันนี้นะครับทีมชาติเกาหลีวันนี้อาจจะแพ้ไต้หวันไปแต่ว่าโอกาสเข้ารอบก็ต้องพูดกันตรงๆว่ายังคงเปิดกว้างอยู่พอสมควรนะครับส่วนทางด้านของไต้หวันวันนี้ โอ้โหชนะเกาหลีโอ๊กเชื่อว่าทุกทีมในเอเชียเนี่ยหันมามองไต้หวันแล้วก็ไม่ประมาทไม่มองข้ามอย่างแน่นอนนะครับส่วนญี่ปุ่นก็ตามมาตรฐานครับเพื่อนๆโอ้โหยังแข็งแกร่งเกมรับเหนียวถึงแม้ว่าด้วยเรื่องของสรีระร่างกายอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเกมรับเหนียวเกมรุกดียังคงมีระเบียบวินัยและเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับและพี่ใหญ่จีนครับยังคงหนักแน่นในสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับมีความสูงใหญ่มีบล็อกที่หนานะครับก็ถือว่าแต่ละทีมครับก็มี signature เฉพาะตัว นะครับซึ่ง U18 เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจตรงที่น้องๆเด็กๆเนี่ยเพื่อนๆคืออายุเท่ากันในเรื่องของประสบการณ์น้องๆเนี่ยเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเพื่อนๆเกมที่แบบไทยอาจจะดูไม่ดีแต่อาจจะพลิกชนะได้มันเกิดขึ้นได้หมดอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า U18 เนี่ยบอกว่ามันใกล้เคียงกันแล้วก็สามารถชนะแพ้กันได้ทุกทีมนี่คือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลเด็กเพื่อนๆมันสนุกสนานอย่างมากอย่างแน่นอนนะครับเราจะเห็นได้ว่า U19 ในปีที่แล้วเนาะที่เราเจอจีนนะครับเกือบจะแพ้จีนเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาได้นะครับนี่คือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลเด็กนะครับซึ่งเราก็เชียร์กันต่อไปนะในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยเจอกับอุซเบกิสถานนะครับเวลา 5:30 นเหมือนเดิมดูไปแล้วไปไบเกอร์ก็จะมาบรรยายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเข้ารายการสักประมาณ 5 โมงเย็นเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมง มีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต